Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากการรีวิวไปเมื่อวานนะคะทุกคน เมื่อวานนะคะพี่ก็ได้ลงคลิปรีวิวแพ็คใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตมา นั่นก็คือแพ็คอพาร์ตเมนต์ถนนสุดเนียบ ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ สามารถเข้าไปดูก่อนได้เลย คลิปนี้พี่ก็จะพาน้องๆมาแต่งบ้าน เอ้ย มาแต่งอพาร์ตเมนต์กันนะจ๊ะทุกคน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าไปเลย เรามาเริ่มกันที่ชั้นล่างสุดนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกเนาะ พี่ก็จะทำเป็นแบบว่าโซนสาธารณะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นไฟห้อยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะ แบบเป็นเก้าอี้ริมทางอะไรประมาณนี้ เติมแจกันนี้ไปด้วยนะคะทุกคน ให้มันแบบมีสีสันมากยิ่งขึ้น คือโซนนี้ก็อารมณ์คล้ายๆแบบโซนพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ของคนที่พักอาศัยในอพาร์ตเมนต์นี้เนาะ พาเด็กๆพาน้องๆนะคะ มาเล่นตรงนี้ได้เลย ข้างบนพี่ก็จะใส่เป็นไฟห้อยๆทั้งหมด 3 อันนะคะ แล้วก็จะมีม้ากระดกด้วย มีสเก็ตบอร์ดให้เล่นด้วยนะคะ ตรงนี้ อย่างสุดท้ายนะคะ ข้างหลังพี่ก็จะใส่เป็นพุ่มไม้ทั้งหมด 3 อันด้วยกัน โซนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย ต่อมาข้างๆนะคะ พี่ก็จะมีตู้กดขนมด้วย ในห้องนี้นะคะ พี่ก็จะทำเป็นร้านซักรีดนี่เลย ก็จะมีตู้ซักผ้าให้ด้วยนะคะ เป็นตู้หยอดเหรียญ จากนั้นนะคะ เราก็อย่าลืมใส่ที่ห้อยเสื้อผ้า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แท่นรีดผ้าทุกคน มีตะกร้าผ้าให้ใช้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะแบบมีผลิตภัณฑ์ซักผ้า แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มให้ซื้อด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้เอามา ส่วนโซนข้างนอกพี่ก็จะทำเป็นโต๊ะแบบนี้นะคะ เอาไว้แบบให้ลูกค้ามานั่งรอผ้าตรงนี้ได้เลยเนาะ มีน้ำให้จิบระหว่างรอด้วยจ้านี่ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีแบบ ที่รีดผ้าให้ด้วยนะคะ แบบพนักงานมารีดตรงนี้ได้เลย อย่าลืมติดป้ายไฟร้านซักรีดด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นร้านซักรีด ไอ้ข้างบนพี่เห็นมันโล่งใช่ไหม พี่ก็เลยใส่เป็นไฟกลมๆแบบนี้เนาะ ส่วนข้างๆพี่ก็จะตกแต่งด้วยกระถางมินิมอลอันนี้เลยทั้งหมด 2 อันด้วยกัน โซนนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดมากันดีกว่า ข้างๆนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นโต๊ะวางของกระจุกกระจิกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่หยอดเหรียญค่ะทุกคน เป็นเหรียญไว้แบบให้เราไปหยอดตู้เสื้อผ้า มีเก้าอี้ให้นั่งรอด้วยนะคะ เผื่อแบบซักหลายตัวไง ซักหลายถังอะไรประมาณนี้ก็สามารถมานั่งรอได้เลย ตรงนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ ทุกคนก็แบบมีแค่นี้เลยเนาะ อย่างสุดท้ายก็คือใส่พรม ส่วนหน้าลิฟต์นะคะ พี่ก็จะใส่เป็นแค่แบบพวกต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็โคมไฟแค่นั้นเนาะ ถัดมาข้างๆลิฟต์ฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นโซนคาราโอเกะ ซึ่งหน้าร้านคาราโอเกะนะคะ ก็จะมีตู้กดเงินให้ด้วยนี่เลย พี่ก็จะเติมไฟติดถนนไปด้วยนะคะ จะได้สว่างเนาะยามค่ำคืน นี่ก็เข้าสู่ในร้านคาราโอเกะของเราแล้ว มีทั้งตู้เพลงแล้วก็ไมค์ให้เราลองด้วย อย่าลืมใส่โซฟาที่เข้าธีมกับร้านไปด้วยนะจ๊ะ ก็คือธีมสีม่วงเนาะนี่ก็จะใส่ลำโพงเข้าไปด้วย มีโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ ไว้วางแบบว่าของกินจุบจี๊บอะไรประมาณนี้ระหว่างร้องเพลง ขาดไม่ได้ก็คือป้ายไฟนะคะ จะได้รู้เนาะว่าตรงนี้เป็นร้านคาราโอเกะนี่ ส่วนข้างบนนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นไฟ LED สีรุ้งแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีไฟเทคหลากสีด้วยค่ะทุกคน มันก็จะได้เข้ากัน นี่เลยใส่ไปทั้งหมด 2 อัน แล้วก็จะมีโปสเตอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีเอามาตกแต่งห้องก็สวยไปอีกแบบ เติมโปสเตอร์ไปนะจ๊ะ ตรงโต๊ะนี้พี่ก็จะใส่เป็นวางเป็นแผ่นซีดีนะคะ ตั้งโชว์เนาะ เผื่อแบบอยากเปลี่ยนเพลง ข้างนอกร้านนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นั่งรอด้วยแบบเก้าอี้นั่งเล่นชิลๆ ข้างๆร้านของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนทิ้งขยะสำหรับอพาร์ตเมนต์นี้เนาะ ใครที่แบบมีขยะก็สามารถเอามารวมทิ้งตรงนี้ได้เลยเนาะ ไว้แบบให้รถขยะมาเก็บ เติมถุงขยะเติมฝุ่นให้มันเข้ากับโซนนี้มากยิ่งขึ้นนะจ๊ะทุกคนนี่ แล้วก็อย่าลืมเติมท่อเข้าไปด้วย นี่ ต่อมานะคะก็จะเป็นโซนข้างบน ซึ่งห้องนี้จะเป็นห้องที่ติดลิฟต์นะคะทุกคน พี่ก็จะทำเป็นร้านขายอาหาร คือแบบว่าขึ้นลิฟต์มาก็จะเจอร้านนี้เป็นอันดับแรกเลย อาหารร้านนี้นะคะ ก็จะแบบมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน ก็คือน่าทานมากๆนี่จะมีแบบว่ารูปกุ้งด้วย ตรงหน้าต่างนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถมานั่งรออาหารตรงนี้ได้เลยเนาะ หรือว่าจะมานั่งทานนั่งแบบกินลมชมวิวก็ได้ พี่ก็จะเติมเชือกกั้นไว้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แบ่งโซนชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตรงหน้าต่างพี่ก็จะใส่เป็นโคมไฟห้อยๆนะคะ แบบให้มันไล่ระดับกันทั้งหมด 3 อัน มีโต๊ะนั่งทานอันเล็กๆอีก1ที่นะจ๊ะ นี่ก็สามารถนั่งได้ทั้งหมด 2 คนด้วยกัน แล้วก็บนโต๊ะจะมีอาหารด้วย ก็จะเป็นกุ้งเทมปุระแบบนี้เลย ก็คือเมนูน่ากินเกินอะในร้านนี้ก็จะมีตู้กดขนมด้วยนะคะ ของเจ้าไข่ขี้เกียจเนาะ พี่รู้สึกว่ามันเป็นสีเหลืองที่คุมโทนนะคะ พี่ก็เลยใส่ในร้านนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะคะ แล้วก็โซนนี้จะเป็นโซนลิฟต์หน้าลิฟต์นั่นเอง ผนังพี่ก็จะใส่เป็นกล่องจดหมายนะคะ ทั้งหมด 2 กล่องก็จะมีสีเหลืองกับสีขาวแบบนี้จะได้คุมธีมมินิมอลมินิใจ อย่าลืมใส่ต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโซนนั่งรอนั่งเล่นด้วย1ตัว โซนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคน พี่ก็แค่เติมแบบว่าต้นไม้ใบหญ้าของกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็พวกไฟห้อยๆ แล้วก็แบบอย่าลืมพวกรหัสผ่านด้วยนะคะทุกคน ก็คืออพาร์ตเมนต์แบบ private สุดๆ มีรถเข็นขนของด้วยนี่เลย ก็ไว้หน้าลิฟต์นะจ๊ะ เราก็เข้ามาสู่ในอพาร์ตเมนต์แบบห้องพักของเราแล้วนะคะ ห้องนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องนอนมินิมอลมินิใจ เติมเตียงเติมกรอบรูปไปด้วยนะคะ แล้วก็คือชอบของอันนี้มากๆเลยค่ะทุกคน ก็คือหมอนกล้วยหอมน่ารักมาก มันก็ทำให้ห้องเราดูปุกปิกมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน แบบดูโซนๆขี้เล่นมานิดนึง ปลายเตียงนะคะ ก็จะมีโต๊ะที่แบบไว้วางเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานด้วย โซนแต่งตัวก็จะอยู่ข้างหลังนะคะ จะมีกระจกตั้งพื้นแบบบานใหญ่เลย จากนั้นก็จะมีราวแขวนเสื้อผ้า ข้างบนก็จะเป็นตู้เก็บของนะทุกคน พี่ก็จะใส่เป็นพวกกระเป๋าไว้ในตู้ โดยรวมห้องนอนของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย จะบอกว่าน่ารักสุดๆ ห้องต่อมานะคะ ห้องข้างๆห้องนอนพี่ก็จะทำเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะทุกคน ก็แค่แบบมีของกระจุกกระจิก แล้วก็ของใช้จำเป็นในห้องน้ำทั่วไปนะคะ ถัดมาโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดภายในอพาร์ตเมนต์นี้เลย พี่ก็จะทำเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่น นี่โซนครัวของเราก็คือมินิมอลมินิใจสุดๆ พี่ก็จะเติมต้นไม้เข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้แบบตัดกับโทนมินิมอลขึ้นมานิดนึงเนาะ ห้องมันจะได้มีสีสันมากยิ่งขึ้น พอไม่ใส่ต้นไม้ห้องมันก็จะดูเรียบจนเกินไปนะคะทุกคน นี่โซนครัวก็เสร็จเรียบร้อยข้างๆครัวนะคะ พี่ก็จะทำเป็นโซนนั่งเล่น นั่งดูหนัง นั่งดูการ์ตูนอะไรประมาณนี้ ในห้องนี้ก็คือจะไม่ใช้ทีวีนะจ๊ะ จะใช้เป็นโปรเจคเตอร์เลย แล้วภูมิใจนำเสนอมากนั่นก็คือโซฟาเจ้าน้องหมีแบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือในแพ็คนี้พี่ชอบโซฟานี้มากที่สุดเลย ข้างบนพี่ก็จะใส่เป็นชั้นวางของนะคะ รูปบ้านเนาะ มันก็จะได้ดูแบบแปลกๆมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนไอเดียใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหน้าประตูนะคะ เข้าประตูมาเราก็จะเจอแบบตู้เก็บของเนาะ ส่วนโซนข้างนอกระเบียงพี่ก็จะทำแบบเป็นโซนนั่งเล่นนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เติมอะไรเยอะ ประตูพี่ก็จะใส่ม่านไปด้วยนะคะ เพื่อความ p r i v a t มากยิ่งขึ้น แบบ เราอยู่ตอนมืดใช่ไหมก็รูดม่านปิดได้เลยเนาะคนก็จะได้ไม่เห็นเข้ามาในบ้านเรา มีเคาน์เตอร์วางของแล้วก็จะมีเบาะรองนั่งด้วยนะคะทุกคนแบบมานั่งรอตรงนี้ได้ โอเคค่ะทุกคนโดยรวมอพาร์ตเมนต์ของเราก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู furnish ทุกห้องกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง